สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักน่าชังทุกคน ครับ ที่น่าชังก็เพราะว่า อาจารย์อุตส่าห์เคี่ยวเข็นอุตส่าห์ ทนลำบาก ทำ3ตัวโต๊ดตัดจนเหลือน้อยชุดก็ยังไม่เอาไม่เล่นอีก นะ แต่อย่างว่านะ ไม่ศรัทธา ก็ไม่เล่นมาดูเฉยๆแค่นั้นเอง มีอะไรไหม อ๋อไม่มีอะไรครับ ก่อนที่จะไปพบกับหลักสิบบนสูตรที่2ครับดับหลักสิบบนนะ ก็เชิญพบกับผู้สนับสนุนอาจารย์แอด อยู่ด้านใต้วิดีโอนะครับเลื่อนลงไปแล้วก็ คลิกแอดไลน์เข้าไปครับ สมัครไว้ เป็นเว็บหลักก็ได้ นะครับเอาไว้ เล่น สนุกสนาน เกมต่างๆมากมายครับมีเล่นให้เลือกเล่นทั้งวันนะครับก็เชิญนะครับเลื่อนลงไปดูนะครับ เอาละครับมาพบกับข้อมูล มหัศจรรย์ ดับ10บน209งวดนะ สูตรนี้ยังไม่เคยผิด เพราะฉะนั้น ก็ ถือว่ามหัศจรรย์จริงๆนะตั้ง200กว่างวดเนี่ยรอดมาได้ยังไงนะ วันนี้จะเป็นเลขตัวไหนครับขอเชิญติดตามได้เลย งวดที่1ครับดับ6ออก435ดับหลัก10ก็คือ ดับตัวกลางครับตัวกลางคือหลัก10งวดที่2 9ดับ10บนออก3 2 7ครับ3 2 7งวดที่3ครับดับ4หลัก10บนออก1 2 3งวดที่4ดับ1ครับออก6 8 4งวดที่5ดับ6ออก8 8 2นะครับ งวดที่6ครับดับ5ออก2 8 9ครับอาจารย์จะรูดแล้วนะครับ กรุณาดูวิดีโอให้จบนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล กับ ตัวสูตรนะ ถือว่า อดทนดูแล้วจะได้รางวัลดีเด่นนะครับ คือถูกหวย นี่ถ้าทุกคนเชื่อศรัทธาตั้งแต่แรกนะ อาจารย์โพสต์มาตั้งนานนะนั่นเนี่ยสูตรต่างๆนี่นะ ดับพาไปหาเด่นเนี่ย บางคนนี่ก็มาแบบดูถูกดูแคลน มาแบบไม่รู้จักคุณค่า ดูแล้วงงไม่เข้าใจนะ เสียดายโอกาสครับ งวดที่19ครับดับ1หลัก10ออก297นะ เสียดายโอกาสอันดีครับ โอกาสแบบนี้ไม่รู้จะมีให้ อีกสักกี่ครั้งนะ37ครับดับ1หลัก10ออก537วันที่46ครับ ดับ8ออก742วันที่48ดับ7ออก507เห็นไหมครับหลัก10ดับ7แล้วก็เล่นตั้งแต่7ดับตั้งแต่70 71 72เห็นไหม มันก็ออก07ก็ถือว่าถูกไหม53ครับดับ0หลัก10ออก825ตอนนี้เข้าใจกันหรือยังครับ เข้าใจกันไหมครับ อาจารย์นั่งทำงานอยู่ตรงนี้ คอมพิวเตอร์5ตัว หมุนกันอยู่ทั้งวันนะครับ เพื่อสร้างสูตรมหัศจรรย์ มานำเสนอ กับสาธารณชน นะดับ19ออก364เพราะฉะนั้นมาดูช่องนี้มีแต่กำไรครับ ใจเย็นๆ68ครับดับ9หลัก10ออก737 75ดับ9หลัก10ออก684อย่างว่านะ ของทุกอย่าง กว่าจะเห็นคุณค่ามัน ก็ต่อเมื่อเกือบ สาย บางคนนี่สายไปนะครับ 83ครับดับหลัก10 4ออก712เนี่ยสูตรนี้ก็ มหัศจรรย์จนขนหัวลุก นะดับได้ดับดี ไม่เคยมานะแต่เวลามาทีนึงก็ดูนะ จะทำให้ขนหัวร่วงเลยบางคนเนี่ย87ครับดับ9หลัก10ออก4 5 3 99ครับดับ0หลัก10ออก2 2 4 106ครับดับ4หลัก10ออก5 9 6เนี่ยครับเป็นสูตรมหัศจรรย์พันลึก200กว่างวดนะมันไม่ใช่เล่นๆนะครับ กี่งวดครับในกี่ปีว่างั้นเถอะ ปีละ24งวด10ปี ก็240งวดนี่เกือบ10ปีเชียวนะครับ134ครับดับ0ออก824 140ดับ1ออก526 145ครับดับ5ออก006มันเป็นการประหยัดเงินได้ มหาศาลนะ สำหรับคนที่มีทุนน้อย เลขดับพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ประหยัดเงิน เอาเงินที่มีไปทุ่มแทง ตัวที่เหลือ นะครับประหยัดเงินได้เยอะ157ครับดับ6หลัก10ออก2 2 7 161ครับดับ7หลัก10ออก0 9 5แต่บางครั้งเทศกาลหวยดับกลายเป็นหวยตื่นนี่ก็มีนะครับ อาจารย์เคยโพสต์แล้วเมื่อก่อนเนี่ย อัดเข้าไปเท่าไหร่มันเกิดหมดนะ10สูตรเกิดไป8เหลือ2โอ้ชอกช้ำ งวดที่171ครับดับ4หลัก10ออก051แต่อย่างว่าครับ มันก็เป็นช่วง ขึ้นขึ้นลงลง นะ ของแต่ละสูตรของแต่ละคน ที่จะมาเจอแล้วก็ผู้สร้าง ที่สร้างมันขึ้นมา179ครับ4ดับหลัก10บนออก603นี่ตั้งแต่ดูมาเห็นไหมครับ ดับมาตลอดไม่เคยเกิดเลย188ครับดับ6หลัก10ออก517เนี่ย Amazing Number of Thai Lottery of Formula นะ Amazing this formula thailotto 194ครับ2ดับหลัก10ออก171 198ครับ1ดับหลัก10ออก258งวดที่208กับ5ดับหลัก10ออก642 209ครับ5ดับหลัก10ออก012งวดที่210ครับ5ดับหลัก10ออกเห็นไหมครับเนี่ย ดับตั้ง209งวด คืองวดวันที่1มิถุนายนนะ2565ครับ ถ้าดับหลัก10แล้วคู่ที่ดับมันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ50 51 52 53 54 55 56 57 58 59นะครับ เห็นไหมครับดับ กับสูตรมหัศจรรย์นี้ นะครับ กด แชร์หรือยังครับกดติดตามหรือยัง นะกดไลค์ให้หรือยัง คนที่กดแชร์ขอให้ถูกหวยทุกงวด คนที่กดติดตามนะครับขอให้ถูกทุกงวด คนที่ไม่กดติดตามเลยอย่าให้ถูกหวยเลย ครับแค่กดติดตามก็ทำไม่ได้ นะ โอเคครับก่อนจากกันก็เป็นธรรมเนียม ขอเชิญเลื่อนไปดูใต้วิดีโอนะครับ พบกับผู้สนับสนุน อีกหนึ่งรายนะครับ อยู่ใต้วิดีโอครับกดแอดไลน์เข้าไปสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับเลือกดูครับมีให้เล่นทั้งวันนะครับสนุกสนานมีหลายเกม นะครับ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะครับ